พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นที่รักอันสูงสุดของพรหมทั้งหลาย ทรงเป็นที่รักตลอดไปถึงเดรัจฉาน มีพญาครุฑและนาคเป็นอาทิ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อมนมัสการ แด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระอินทรีย์อิ่มพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงเรื่องการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นเรื่องราวอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำว่าบารมีก็คือ คุณงามความดี ที่พระโพธิสัตว์พึงบำเพ็ญ เพื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้ามซึ่งโอคะวัฏฏะสงสาร ถึงซึ่งฟังคือพระนิพพาน อันเป็นบรมสุข ดับกิเลสและเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง เป็นบรมสุขอันยิ่งยวด ดังมีวจนะถะที่แสดงเอาไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นบรมสุข ฉะนี้แล เมื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในอดีตแล้ว ก็ขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย โปรดใช้ปัญญาพิจารณาโดยแยบคาย แล้วพึงนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ดัดกายวาจาใจของตนเอง ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบประกอบด้วยธรรม ถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งคือพระนิพพาน ก็จะอำนวยความสุขสวัสดี ในปัจจุบันและอนาคต และเป็นอุปนิสัยติดตัวไป ในภพ หน้าชาติหน้าอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งการที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ได้ฟัง เกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมี ที่เรียกว่าบารมี30ทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ที่พระองค์ทรงใช้สติปัญญา อันเฉียบแหลมอย่างยิ่ง เพื่อหนีออกจากกองทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน เนื้อหาสาระที่สำคัญ เกี่ยวกับเรื่องราวการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์นี้ เน้นการบำเพ็ญบารมี ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ฉะนั้นผู้ที่มีความประสงค์ อยากจะทราบ รายละเอียดเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะทรงเป็นพระโพธิสัตว์ในพระชาติต่างๆ เราท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะศึกษา โดย ฟังเรื่องราวที่อาตมาจะได้นำมาแสดงนี้ โดยย่อพอสังเขป เราท่านทั้งหลายก็จะได้ความรู้เบื้องต้น ส่วนเนื้อความพิสดาร ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย พึงศึกษาจากอรรถกถาภาษาบาลีเป็นต้น ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ตามหลักพระพุทธศาสนา คนเราทุกคนเกิดมาเพื่อสร้างบารมี การสร้างบารมีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต่อชีวิตของเรา เพราะว่าบารมีนั้นจะช่วยให้เรา รอดพ้นจากวัฏทุกข์ แต่การสร้างบารมี มิใช่ทำกัน ง่ายนัก จะต้องอาศัยสติปัญญา และความอดทนอย่างยิ่งยวด ฉะนั้นพระพุทธศาสนา ยกย่องปัญญาว่าเป็นธรรมอันสูงสุด และธรรมที่รองลงมาจากปัญญานั้นก็คือขันติ ได้แก่ความอดทนอดกลั้น ดังนั้นเมื่อใดก็ตาม ที่ชาวพุทธคิดจะทำคุณงามความดี หรือสร้างบารมี ธรรมที่ควรกระทำ ไว้ในใจนั้นก็คือปัญญา และธรรมที่จะเสริมให้ปัญญาแสดงบทบาทได้ เต็มที่นั้นก็คือขันติ ฉะนั้นชาวพุทธจำนวนไม่น้อย ที่ทำความดีแล้วไม่ได้รับผลแห่งความดี ตามที่ได้หวังเอาไว้ ถึงขนาดบางคน ไม่เห็นคุณค่าของความดี บางครั้งขาดกำลังใจในการทำความดี ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราจะต้องเชื่อมั่นในการทำความดี หากเราได้หวนระลึก นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เราจะเห็นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะรักษาธรรม การที่เราจะระลึกนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆของพระโพธิสัตว์ ทำให้เรามีกำลังใจ ในการบำเพ็ญบารมี หรือทำความดีมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่ปัญหาที่เนื่องมาจากความทุกข์ใจ ก็จะมลายสูญสิ้นไปทันที ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย อาตมาก็จะขอสรุปโดยย่อว่า เรื่องราวการบำเพ็ญบารมี ของพระโพธิสัตว์ ที่อาตมาจะได้นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขปนี้ นอกจากจะทำให้ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย มีความรู้มีความเข้าใจ เกี่ยวกับการเสวยพระชาติ เป็นพระโพธิสัตว์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังเป็นการสร้างกำลังใจ ให้แก่พุทธศาสนิกชน ในอันจะประกอบคุณงามความดี เพื่อตนเอง และผู้อื่นสืบไป ชั่วกาลนานดุจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้พูดถึง บารมีก่อนเป็นเบื้องต้น อาตมาก็จะได้แสดงความหมาย ของคำว่าบารมีก่อน ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำว่าบารมีนี้มีความหมาย หลายประการด้วยกัน แต่ในที่นี้อาตมาจะได้ยกมาพอเป็นตัวอย่างสัก7ประการ นั่นก็คือ 1. บารมีหมายความว่าปราบข้าศึก ดังมีหลักฐานรองรับเอาไว้ว่า ปรังปัจจนีกังมาเรติติปารมี ความดีชื่อว่าบารมี เพราะอาจว่าปราบข้าศึก คือยังข้าศึกให้ตาย บารมีโดยใจความก็ได้แก่บุญนั่นเอง ข้าศึกในที่นี้ ได้แก่ความชั่วคือบาปทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นทางกายทางวาจาและทางใจ เรียกว่ากิเลส กิเลสนั้นมีอยู่3ชั้น ก็คือกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลาง และกิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบ ล่วงออกมาทางกายกับทางวาจา จะต้องปราบด้วยบารมีคือ ศีล5ศีล8ศีล10และศีล227กิเลสอย่างกลางล่วงออกมาทางใจ ได้แก่นิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันทะ พอใจในกามคุณห้าเป็นต้น จะต้องปราบด้วยบารมีคือสมาธิ กิเลสอย่างละเอียด นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของแต่ละบุคคล ดุจขี้ตะกอนอยู่ก้นตุ่ม หรือดุจยางที่ต้นโพ จะต้องปราบด้วยบารมีคือปัญญา 2. บารมีหมายความว่า ยินดีในการสร้างความดี ดังมีหลักฐาน รับรองไว้ว่า ปกัตถภาเวนะรมตีติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอาจว่า ยินดีในการสร้างความดี ความดีในที่นี้ก็ได้แก่ความดีขั้นต้น ขั้นกลาง และขั้นสูงสุด หรืออีกในหนึ่งได้แก่ความดีชั้นกามาวจร ชั้นรูปาวจร และชั้นโลกุตระ ลักษณะของคนใจใหญ่ใจสูงนั้น ต้องเป็นผู้นิยมพอใจ ยินดีแต่ในบุญกุศล โดยหวังผลอันสูงส่งจริงๆ จะพึงเห็นได้จากกองคุณของคนใจใหญ่ใจสูงดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ธรรมะ มันฝึกฝนอบรมตนอยู่เสมอๆ ไม่ประมาท ไม่นอนใจในการสร้างความดี 2. สังยมะ มีความสำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เสมอ เพื่อมิให้บาปอกุศลเกิดขึ้นทางนี้ 3. ขันติ มีความอดทน คือทนลำบาก ทนตรากตรำ ทนเจ็บใจ 4. สังวร มีความระมัดระวังกายวาจาใจ ให้อยู่ในทำนองคลองธรรมเป็นอันดี 5. นิยมะ นิยมการสร้างความดี คือบุญกุศล นิยมสร้างประโยชน์ทั้งสาม คือประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ชาติหน้าและประโยชน์อย่างยิ่ง 6. อโกธะ ไม่โกรธ ไม่ผูกโกรธ ไม่พยาบาท ไม่อาฆาตจองเวรใครๆเลย 7. อวิหิงสา ไม่มีจิตคิดเบียดเบียนใคร และไม่ยอมเบียดเบียนใครๆ 8. สัจจะ ตั้งมั่น ยึดมั่นอยู่ในสัจจะ คือพูดจริง ทำจริง ซื่อสัตย์ 9. โสเจยะ มีความสะอาดทางกาย ทางวาจาและทางใจ 10. เมตเตยะ มีเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้า ประการที่สาม บารมีหมายความว่า รักษาความเป็นผู้สูงสุดของตนไว้ ดังมีหลักฐานรองรับไว้ว่า ปรมัสสะอัตโนอุตตมภาวังปาเลติติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอรรถว่า รักษาความเป็นผู้ยอดเยี่ยมสูงสุดของตนไว้ ได้แก่รักษาศักดิ์ศรี คือความเป็นผู้ดีของตนไว้ มิให้ตกไปในฝ่ายต่ำ พยายามเดินทางไปมนุษย์ ทางไปสวรรค์ ทางไปพรหม และทางไปพระนิพพานอยู่เสมอ 4. บารมีหมายความว่า ยังความเป็นผู้สูงสุดของตนให้เต็มเปี่ยม ดังมีหลักฐานรับรองไว้ว่า ปรมัสสะอัตตโนอุตตมภาวัง ปูเรติติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอัตว่า ยังความเป็นผู้สูงสุดของตนให้เต็มเปี่ยม มีอธิบายว่า ทานศีล เนกขมมะ ปัญญา ขันติ สัจจะ วิริยะ อธิษฐาน เมตตาและอุเบกขาเหล่านี้ ยังไม่เต็มเปี่ยมในขันธสันดานของตน จึงต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ผู้ที่กำลังบำเพ็ญคุณงามความดีเหล่านี้ให้เต็มเปี่ยม เพื่อรื้อตนออกจากกิเลสและกองทุกข์ จึงนิยมเรียกว่าผู้สร้างบารมี 5. บารมีหมายความว่า สามารถ คือสามารถระงับความเดือดร้อนความทุกข์ในสังสารวัฏได้ ดังมีหลักฐานรองรับไว้ว่า สักโกติสังสาระ ทุกขสันตาปัง สุเมตุนติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอัตว่า สามารถสงบระงับดับทุกข์ ดับความเดือดร้อนในวัฏสงสารได้ มีอธิบายว่า สรรพสัตว์พากันได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจ และทุกข์ทางใจอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะบารมียังอ่อน ถ้าผู้ใดมีบารมีแก่กล้า ผู้นั้นก็อยู่เย็นเป็นสุข หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ไม่มีอุปสรรคอันตรายใดๆ มารบกวนเบียดเบียน ย่ำยีบีทาได้ เพราะบารมีของผู้นั้นตัดทอน ทำลายต้นตอของความทุกข์ ต้นตอของความเดือดร้อนเสียได้แล้ว 6. บารมีหมายความว่ายอดเยี่ยม ดังมีหลักฐานรับรองไว้ว่า ปรมัสสะอุตตมัสสะโพธิสัตตัสสะ ภาโวติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอัตว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ยอดเยี่ยมคือสูงสุดได้ ต้องอาศัยสร้างบารมีให้ครบ30 ทัศก่อน มีอธิบายว่า พระโพธิสัตว์ คือผู้ที่ยังคล้องอยู่ในข่ายแห่งการตรัสรู้ ได้แก่ ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ต้องสร้างบารมีให้ครบให้เต็มเปี่ยม ให้บริบูรณ์ทั้ง30 ทัศก่อน จึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ถึงความเป็นผู้ประเสริฐเลิศที่สุดในโลก เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้น บารมีจึงมีความหมายว่า ยอดเยี่ยม คือทำผู้สร้างบารมี ให้ดีเด่น ยอดเยี่ยม เลิศประเสริฐ และสูงสุด 7. บารมีหมายความว่า การกระทำของท่านผู้ประเสริฐ ดังมีหลักฐานรองรับไว้ว่า ปรมัสสะอุตมัสสะโพธิสัตตัสสะ กัมมันติปารมี ชื่อว่าบารมีเพราะอรรถว่า การสร้างความดีของคนดี คือพระโพธิสัตว์ ผู้ประเสริฐสูงสุด มีอธิบายว่า พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ต้องสร้างความดี บำเพ็ญกรรมดี คือ ให้ทาน รักษาศีล ออกบวช มีสติปัญญาเฉียบแหลม มีความขยันหมั่นเพียรเป็นพิเศษ และมีความอดทนเป็นยอดเยี่ยมเป็นต้น เรียกว่าสร้างบารมี เพื่อหนีจากกิเลสและกองทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ดังนี้แล ต่อไปอาตมาก็จะได้สรุปใจความโดยย่อ ของคำว่าบารมี เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จำได้โดยง่ายจำได้โดยเร็ว คำว่าบารมีนั้น ก็มีความหมายโดยย่อๆว่า 1. ปราบข้าศึก 2. ยินดีในการสร้างความดี 3. รักษาความเป็นผู้สูงสุดของตนไว้ 4. ยังความเป็นผู้สูงสุดของตนให้เต็มเปี่ยม 5. สามารถ 6. ยอดเยี่ยม ดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำว่าบารมี โดยส่วนใหญ่จำแนกออกเป็น10ประการด้วยกัน10ประการนั้นมีอะไรบ้างก็คือ 1. ทานบารมี 2. ศีลบารมี 3. เนกขัมมะบารมี 4. ปัญญาบารมี 5. วิริยะบารมี 6. ขันติบารมี 7. สัจจะบารมี 8. อธิษฐานบารมี 9. เมตตาบารมี 10. อุเบกขาบารมี โดยส่วนละเอียดจำแนกออกไปอีก เป็นอย่างละ3จึงรวมเป็นบารมี30ทัศพอดี ดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ทานบารมี ทานอุปบารมี ทานปรมัตถบารมี 2. ศีลบารมี ศีลอุปบารมี ศีลปรมัตถบารมี 3. เนกขัมมะบารมี เนกขัมมะอุปบารมี เนกขัมมะปรมัตถบารมี 4. ปัญญาบารมี ปัญญาอุปบารมี ปัญญาปรมัตถบารมี 5. วิริยะบารมี วิริยะอุปบารมี วิริยะปรมัตถบารมี 6. ขันติบารมี ขันติอุปบารมี ขันติปรมัตถบารมี 7. สัจจะบารมี สัจจะอุปบารมี สัจจะปรมัตถบารมี 8. อธิษฐานบารมี อธิษฐานอุปบารมี อธิษฐานปรมัตถบารมี 9. เมตตาบารมี เมตตาอุปบารมี เมตตาปรมัตถบารมี และ 10. อุเบกขาบารมี อุเบกขาอุปบารมี อุเบกขาปรมัตถบารมี เพื่อให้จำง่าย พระโบราณอาจารย์ ท่านจึงผูกเป็นคำรวม เรียกบารมี มาช่วยในคราวคับขัน หรือท่องบนสาธยาย ทำให้ใจสบายสงบเยือกเย็น เป็นสมถกรรมฐานว่า อายันตุโพนโตอิทะ ทานะศีละเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติ สัจจาทิฏฐานะ เมตุเปขา ยุทธายะโว คันหะทะ อาวุธานีติ แปลว่า ดูกรพระบารมีทั้งหลาย ขอเชิญพระบารมีคือ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิฏฐานะ เมตตา และอุเบกขา จงมาในที่นี้โดยเร็วพลัน แล้วพากันถือเอาอาวุธ เพื่อต่อยุทธกับพญามารคือกิเลส เถิดฉะนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย อาตมาก็ได้แสดงความหมายของคำว่าบารมี และก็ได้แสดง เกี่ยวกับบารมี30ทัศ จบลงโดยย่อ พอสมควรแก่เวลาแล้ว วันนี้จึงขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสต่อไป อาตมาก็จะได้ นำเอา เรื่องบารมี30ทัศ ของพระโพธิสัตว์ ที่ ได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วในอดีตชาติ ก็จะได้นำมาแสดงมาชี้แจงให้ท่าน สาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกันไปตามลำดับ นับตั้งแต่ทานบารมีเป็นต้นไป ไปจนถึงอุเบกขาบารมี ก็จะได้นำมา แสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นแนวทาง แล้วก็จะได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ดัดกายวาจาใจของตนเอง เพื่อที่จะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี ที่จะนำให้ชีวิตของตนพ้นจากกองทุกข์ในสังสารวัฏอันยาวนานหาที่สุดมิได้ ฉะนั้นท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลาย เต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร